ผมได้นักดาบลี้ลับมาอุ้ยของใครเนี่ย
ย่าขอได้ไหมตัวเนี้ย <chuckles> ขอได้ไหม
พี่เล่นผมพูดพี่จะประมูลทำไมอ่ะผมผมประมูลไปห้าพี่ประมูลมาหก
อ่าไม่เอาแล้ว มือห้าแน่ไหม
ห้าแน่ๆเลย
สัตว์
วิชาแยกเงาพันร่างพับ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 วันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Defense Derby เกมมือถือแนวกลยุทธ์แบบใหม่ที่มีระบบประมูลแบบเรียลไทม์ครับซึ่งเกมนี้เป็นเกมแนวเล่นเพลินๆครับที่หากเรามีติดมือถือนะครับไม่เหงาและก็ไม่เบื่อแน่นอนซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวจนกว่าทุกคนจะโหลดมาติดมือถือกันไว้ครับซึ่งอยากให้โหลดกันมาจริงๆเพราะจะได้มาเล่นเป็นเพื่อนกันนะทุกคนซึ่งผมต้องบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยมันรองรับทั้งใน iOS Android และใน พี ซี ครับสามารถเล่นผ่าน Emulator ต่างๆได้ทุกรูปแบบเลยถ้าอยากให้เริ่มต้นเล่นง่ายๆนะครับแนะนำว่าให้ไปนำโค้ดต่างๆที่ตัวเกมแจกมาใส่ครับซึ่งวิธีการใส่ก็ไม่ได้ยากอะไรเลยทุกคนให้เราเนี่ยนะครับเข้าลิงก์ตามด้านบนนี้ไปเลยนะครับจากนั้นก็ให้เรากดตรงเลเวลของตัวละครของเรานะครับและปานใน step ที่สองจะมีเลข ไอ ดี อยู่ใต้ชื่อของเราครับจะเป็นเลขแบบนี้จากนั้นก็ให้เราเอาโค้ดที่เรามีเนี่ยครับมากรอกในแต่ละรอบในแต่ละอีเวนต์ในแต่ละกิจกรรมมีโค้ดอะไรเราก็เอามากรอกเลยครับแล้วกด redeem แค่นี้ครับมันก็จะ success แล้วเราก็จะได้ของต่างๆนานาซึ่งโค้ดในเกมนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันมีเยอะมากซึ่งถ้าไปหามาเติมให้ทุกโค้ดเนี่ยเราจะเริ่มต้นเล่นได้ง่ายกว่าใครเขาครับซึ่งผมแนะนำว่าไปหาโค้ดมามีกี่โค้ดกี่สิบโค้ดจากใครจากสตรีมเมอร์กี่คนถ้ามีโอกาสที่จะเอามาเติมได้แนะนำให้เอามาเติมเลยครับโอเคทุกคนครับก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับมาดูกันว่าโหมดชูโรงที่คนเล่นเยอะที่สุดเนี่ยเป็นยังไงก็คือ Derby พี วี พี ครับเป็นโหมดที่เขาจะสุ่มให้เราเนี่ยไปเจอกับผู้เล่นอีกสามคนครับซึ่งเราจะต้องปกป้องฐานของเราเนี่ยให้นานกว่าเขานะครับใครที่อยู่อันดับสุดท้ายหรือปกป้องฐานได้นานที่สุดเนี่ยก็จะเป็นที่หนึ่งอ่าตอนนี้เราเจอคนอื่นๆแล้วนะก็จะเป็นสี่คนนี้นะครับซึ่ง wave แรกจะเจอ monster เจ็ดตัวและจะสุ่มการ์ดจาก deck ของเราสองใบนะครับเป็นการสุ่มหยิบออกมาจากนั้นแล้วก็วางครับซึ่งการวาง unit ของเราอย่างเงี้ยมันมีผลนะเพราะถ้าเราวางให้มันถูกต้องตามแบบเนี่ยอย่างเนี้ยมันเฉียงกันเห็นไหมเห็นสีทองขึ้นไหมมันก็จะได้ buff การโจมตีครับ ดู นี่ เราต้องย้าย unit ด้วย เพื่อที่จะได้กลับมายิงมอนฝั่งนี้ไม่งั้นเราก็จะโดนตีบ้านอย่างนี้ฮะ <laughs> และนี่ก็คือระบบประมูลแบบเรียลไทม์ครับใครประมูลได้ราคาที่สูงที่สุดจะได้ตัวเหล่านั้นไปอยากได้อะผมขอแล้วกันนะสิบเอ็ดถ้าเราประมูลได้สูงสุดเราจะได้ ซึ่งเราให้ราคาสูงสุดครับก็คือสิบเอ็ดถ้าสมมุติสี่คนประมูลผมประมูลสูงสุดผมก็จะได้ unit นั้นที่เขาประมูลมานะครับส่วนอันดับที่สองที่ให้ราคาสูงรองจากผมเนี่ยเขาก็จะได้เหรียญไปสองเหรียญแทนอันดับสามก็จะได้ไปหนึ่งเหรียญและอันดับสี่ที่ให้ราคาประมูลน้อยที่สุดเนี่ยก็จะไม่ได้สักเหรียญเลยนะครับซึ่งผมจะวาง unit แบบนี้ครับปึ๊บ แนวยาวเพื่อ buff พลังโจมตีให้กับทั้ง unit แนวยาวนี้เลยมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีพลังโจมตีที่แรงขึ้นครับซึ่งมันมีผลมากกับเกมไม่งั้นเนี่ยจะเป็นเหมือนด้านบนเห็นไหมที่ monster ลอดเข้าไปได้ตุ้มตุ้มที่โดนกันอย่างนั้นนะครับส่วนใหญ่ก็เพราะว่าเราวาง unit ไม่ดีพอมันทำให้เราเนี่ยไม่มี damage ที่จะปิดมอนนั่นเองซึ่งตัวนี้ก็ดีครับ ผมเล่นเป็นเผ่ามนุษย์นะเป็นรูปหัวกะโหลกสีเอ้ยเป็นรูปหัวโล่เนี่ยเห็นไหม ผมต้องการดังนั้นผมต้องเอาการเอาชัวร์ก็คือผมจะยิงไปเลยสิบสองซึ่งผมแย่งเข้ามาแล้วนะสองตัวซึ่งตัวที่ถูกหยิบมาประมูลจะเป็นตัวจาก deck ของคนที่มีเงินเยอะที่สุดนะทุกคนแกผมจะวางแนวนี้เพราะจะได้ buff ในแถบด้านบนจะเป็นเผ่าก็ได้หรือจะเป็นประเภทการโจมตีก็ได้ครับดาบสามอันเห็นไหมก็ได้ buff คนสามอันแถบนี้ก็ได้ buff เราต้องบริหารเหรียญให้ดีครับเพราะว่าเนี่ยใน turn ถัดมาอย่างเงี้ยเราจะไม่สามารถประมูลได้ครับเพราะคนอื่นเขายังไม่ได้ใช้เหรียญเลยเห็นไหมแต่เราใช้ไปเกลี้ยงแล้วหลังจากนี้เราก็คงได้แค่มองครับโอ้โหคนอื่นโดนแตกแตกเหลือคนสุดท้ายครับ <laughs> เมื่อกี้โคตรปวดเลยนะตัวที่โดนกันเมื่อกี้คนนี้เหลือสิบเก้าครับ เอช พี เราเหลือแปดร้อยเขาเหลือสิบเก้าชิลมากผมวาง unit นี้เข้าไปเลยอ่าเอาเป็นดาบอยู่กับดาบละกันส่วนสายเวทก็มาอยู่ในแนวแบบนี้เขาจะได้ buff ในแถบยาวนี้ตัวนี้ได้แถบยาวนี้ผมคิดว่าเขาไม่น่ารอดแล้วนะผมไปดูของเขาดีกว่าว่าเขาจะเคลียร์ได้ไหมฮึบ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 อืมเคลียร์ได้นะครับเคลียร์ได้ตอนนี้เป็นการหนึ่งหนึ่งระหว่างเขากับเรานะครับซึ่งเขามีเหรียญเยอะมากซึ่งเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยได้เนี่ยพอเขารู้ว่าผมมีเหรียญแค่เจ็ดเขาก็จะประมูลโดยที่ไม่ได้ใช้เหรียญเยอะทุกคนจากตอนแรกที่ทุกคนมีเหรียญเยอะหมดเราก็ไม่คิดว่าคนจะเปิดกันที่เท่าไหร่ใช่ไหมเราก็จะจะเดาใจกันยากแต่พอเรารู้แล้วว่าศัตรูมีแค่นี้เนี่ยเราแค่ประมูลให้เยอะกว่าที่เขามีแค่หนึ่งก็พอเพื่อประหยัด เหรียญนะครับมี ultimate skill ด้วยนะครับสามารถกดได้กดเลยแล้วกัน โอ้โห เริ่มยากว่ะเขาเริ่มชิลตอนเนี้ยแต่เราเริ่มลำบากธนูอยากได้ว่ะวัดใจไปแล้วกัน ที่สิบเหรียญ ถ้าสูงกว่านี้ผมก็ไม่เอาแล้วแหละโอเคถ้าชนกันอย่างนี้ได้ทั้งคู่ครับคนละใบเหรียญก็หายทั้งคู่ก็จะมีแถวนี้ที่จะได้โบนัส combo โอเคเรียบร้อยเคลียร์คนนี้ไหวไหมไหวไหมไหวไหมเข้าไปเข้าไปตุ้มตู้ เรียบร้อยเขาก็จะไปอยู่อันดับที่สองเราก็จะอยู่อันดับที่หนึ่งจากนั้นเราก็จะได้แต้ม rank ด้วยนะทุกคน gameplay ก็จะประมาณนี้ครับเล่นง่ายๆไม่ได้เข้าใจอะไรยากเลยเดี๋ยวเราไปลองเล่นในโหมดที่สองกันนะครับหรือว่าโหมด Blitz นั่นเองคล้ายๆกับ Story Mode เป็นการเคลียร์ด่านนะครับเราก็จะเจอกับตัว monster ของเกมนะครับอย่างด่านแรกเนี่ยเขาเขียนว่าพลังที่แนะนำคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ผมเนี่ยพลังอยู่ที่ สองหมื่น ก็โอกาสชนะก็ค่อนข้างสูงครับซึ่งจะให้ทรัพยากรมาในการที่เราจะไปวิจัยทักษะแล้วก็จะมีเพชรด้วยที่จะเอาไปสุ่มกาชานั่นเองลองไปเล่นโหมด Blitz กันทุกคนซึ่งอันนี้ดีดีมันให้ทรัพยากร unit ก็จะขึ้นมาทั้งหมดที่เรามีเลยครับโดยที่เราไม่ต้องสุ่มซึ่ง เอช พี เขาก็จะอยู่ที่ แปดสิบแปด เค เราก็ต้องตีให้เขาตายให้หมดก็จะประมาณนี้ซึ่งด่านนี้ก็ผ่านนะครับด่านถัดไป เรียบร้อยก็ได้รางวัลครับอ่าด่านถัดไปเนี่ยมันจะเรียกร้องพลังที่สูงขึ้นแล้วครับก็คือพลังที่แนะนำคือ สองหมื่นห้าพัน แต่เรามี สองหมื่น แต่ใช่ว่าเราจะแพ้เสมอไปถ้าหากว่าทีมเรามันดีทำ ซี ซี ดี เนี่ยพลังน้อยแต่ดึงเวลาได้มันก็สามารถชนะได้ครับ พลังเราพลังเรา น้อยกว่าที่เขาแนะนำแต่เราก็สามารถชนะได้ครับ <laughs> อีกระบบก็คือเดอร์บี้เล่นกับเพื่อนนะก็คือเราสามารถสร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้นั่นเองก็คือดวลกับเพื่อนนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะดวลกับพี่ไอ้นะผมจะสร้างห้องแล้วก็กดสร้างอ่ามันมีรหัส match พี่กดเข้ามาเลย ไปลุย หนึ่งหนึ่ง เฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เผาพูดว่ะ
หน้ายังหนวด
เผาพูดว่ะพี่ไอ้เอาเผาพูดมาว่ะเฮ้ยพี่เล่นพูดอ่ะ
แน่นอนพี่อ่ะ
เจอกันได้ดี
เฮ้ยตัวโหดจังอ่ะ
ไหวหรือเปล่าพี่อุ้ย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 กูเนี่ยไหวหรือเปล่า
เออ เออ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 
มอน turn แรกเนี่ยเฮ
เออ้เออ
ย
เดี๋ยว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 
เฮ้ยดูดิ
พังไปแล้วย่า
พี่ไอโดน damage ไปแล้วละครับสี่ร้อยผมโดนไปนิดหน่อยผมได้นักดาบลี้ลับมาอุ้ยของใครเนี่ย
ย่าขอได้ไหมตัวเนี้ย <laughs> ขอได้ไหม
พี่เล่นผมพูดพี่จะประมูลทำไมอ่ะผมผมประมูลไปห้าพี่ประมูลมาหก
อ่าไม่เอาแล้ว มือห้าแน่ไหม
ห้าแน่ๆเลย
สัตว์
Two thousand years later.
บ้านกูจะบึ้มบ้านกูจะบึ้มบ้านกูจะบึ้มอุ้ยบ้านเกือบบึ้ม
โอ้โหโอ้โหโอ้โหย่ากูไป
อุ้ยบึ้ม บึ้ม
แล้วจู
บึ้ม
เหี้ย
และก็เป็นผมนะครับที่สามารถรักษาบ้านได้นานที่สุดก็ชนะพี่ไอไปเป็นที่เรียบร้อยเอ้ย เวลาเราแพ้อย่างนี้นะครับต้องบอกว่ามันสามารถที่จะทำให้เราชนะได้ครับโดยการจัด deck ใหม่หรือไปอัปเกรด unit หรือทักษะนั่นเองซึ่งถามว่าทำยังไงแน่นอนครับถ้านอกเหนือจากการวางแผนการสู้แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะอัปเกรดตัวของเราได้ด้วยอ่าโดยการกดไปที่ปราสาทและ unit นะครับอัปเกรดถ้าเรามีตัวซ้ำอย่างตัวนี้เนี่ยนะครับเราก็สามารถอัปเกรดได้ครับเปี้ยงก็จะเพิ่มเป็นนี่เห็นไหม status ก็จะขึ้นบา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 อัปเกรดไปเลยอัปเกรดไป อัปเกรดต้องใช้ตัวซ้ำนะครับถ้าไม่มีซ้ำก็อัพไม่ได้แล้วก็เราสามารถที่จะอัพตรงนี้ได้ด้วยครับนี่เห็นไหมโดยใช้เหรียญทองนะครับแล้วก็น้ำอมฤตที่เราได้จากการฟาร์มมานะจ๊ะนี่ทองคำเราก็อัพไปเลยครับพลังตรงนี้ก็แต้มก็จะเพิ่มนี่เลเวลมันตันได้ตามที่มันเขียนเลยเห็นไหมพอเราอัพปั๊บ status ก็บวกอัพไป อัพไป อัพไปผมก็จะอัพตัวที่มันเป็นตัว main กันนะที่ใช้หลักๆและเห็นว่า damage มันจัดจัดผมเล่นเป็นเผ่ามนุษย์เป็นหลักแต้มวิจัยที่เราได้มาเราจะเอามา buff เผ่ามนุษย์ให้หมดไปเลยครับเกมนี้มีระบบ idle ด้วยนะครับถ้าหากว่าเราไม่เล่นเนี่ยนะครับเกมก็จะฟาร์มทรัพยากรให้เรานะครับแปดชั่วโมงซึ่งมันเหมาะมากๆเลยเราไม่ต้องอยู่จอนะครับเวลาที่เรานอนอยู่มันก็สามารถที่จะฟาร์มให้เราได้เพื่อที่เราจะเอาไปอัปเกรดต่างๆนานานะระบบ quest ตรงนี้ก็ดีครับมันจะให้เพชรเราครับซึ่งมันจะให้ภารกิจของเรามาซึ่งผมทำเรียบร้อยหมดแล้วครับ login เอยเพิ่มเลเวล unit เอยเล่นโหมดเดอร์บี้เอยโหมด Blitz เอยก็รับไปทั้งหมดเลยครับเราก็จะได้เพชรมหาศาลเลยของสัปดาห์ก็ได้เช่นกันก็รับไป ในของฟรีมันเยอะนะเอาจริงป่าแห่งการเริ่มต้นเมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับแต้มตัวแรงเนี่ยมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆของรางวัลในแต่ละอย่างเนี่ยก็จะมีมากมายก่ายกองซึ่งเราก็จะรับได้อีกเยอะแยะไปหมดไอ้เพชรเขียวที่ผมเตรียมไว้นี่ทุกคนไม่ต้องคิดอะไรมากนะคือผมอยาก <laughs> อยากเอามาสุ่มกาชาเว้ยคือในเนี้ยมันเขียนว่าการันตีการ์ดตำนานนะครับเมื่อเปิดครบห้าสิบครั้งแต่ผมเปิดได้แค่ประมาณสามสิบสามครั้งนะครับเพราะครั้งหนึ่งมันจะได้สิบเอ็ดใบซึ่งผมคิดว่าในสามสิบสามครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะมีโอกาสที่จะออกตำนานบ้างสักตัวก็ยังดีและอยากให้มันเป็นเผ่าที่ผมใช้ก็คือเผ่ามนุษย์ซึ่งถ้าหากว่าเราเปิดอันบนเนี่ยโดยโดยใช้เพชรเนี่ยมันมีโอกาสออกแค่การ์ดหายากนะครับแต่ถ้าเราเปิดอันล่างเนี่ยมันมีตำนานไงผมอยากได้ดังนั้นเดี๋ยวเราเปิดด้านบนก่อนเลยแล้วกันนะครับพอเป็นวิธีเพื่อเอาตัวไปอัปเกรด อือฮึ อ่าฮะใช้ไปเลยครับผมคิดว่ามันก็ไม่ได้ใช้อะไรนอกจากการเอามาสุ่มอยู่แล้วนะ สุ่มไป ผมอยากได้ตำนานอะโอเคเหลือไว้สักพันหนึ่งแล้วกันตำนานจะออกทุกคนเป็นกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคนผมอยากได้การ์ดตำนานจริงๆผมรู้สึกว่าผมไปดูคลิปมาการ์ดตำนานประตูจะเป็นสีทองนะครับค่อยๆเปิดไปแล้วกัน นิ่งกิ๊บ ประตูสี เฮ้ยสีฟ้า อุ้ยตัวนี้โอเคอยู่นะเนี่ยเมอร์แฮมเห็นคนใช้เยอะอยู่มันเป็นตัวเหมือนตัวเมนนะทุกคน ประตูสีอะไร สีฟ้าอีกแล้ว โกเลมนะครับมันไม่ใช่สายมนุษย์ที่เราเล่นนั่นดิเฮ้ยมิโนทอร์ก็เป็นสายสัตว์นักเวท <gasps> สีเฮ้ยนี่ดีอยู่สามดาวเอาไปใช้ได้น้องดีโอเคได้อีกสองครั้งก็มาลุ้นกัน โอเคอันนี้ก็แม่มดอัคคีดี แต่ถ้าเป็นตัวที่ไม่เปิดประตูอย่างนี้ก็เป็นตัวกลางๆครับแบบไม่มีดาว <gasps> โอ้สีฟ้าอีกแล้วโอเคดีดีอยู่เผ่ามนุษย์เราใช้ อะไรเนี่ย จิ้งเหลนไฟเหรอ เยติแคะไม่เอา ไม่เอานกฮูก มีชิบะปะโอ้ นกฮูกมาเป็นแก๊งโอ้โหได้ในเผ่าสัตว์ครั้งสุดท้ายท้ายสุด ขอประตูสีทองอันหนึ่งแล้วจะไม่งองแง สีฟ้าอีก อะไรยังไม่เล่นเผ่านี้ไม่เอา เพื่ออยากได้เผ่ามนุษย์ไม่ได้อยากได้เยติแคละตัวเท่าหลักกิโล <laughs> คือ ผมไม่ได้เล่นน่ะเผ่าเนี่ยโอ้โหโอกาสที่มันจะออกซ้ำคงไม่มีแล้วแหละถอดใจละโอ้โหจิ้งเหลนไฟไม่เรียกมังกรไฟหรอกนะจิ้งเหลนไฟอ่ะ จบจัดโอ้โหแมมมอสตอนนี้เราก็ได้ตัวมาใช้บานเลยนะครับสำหรับคนที่สนใจในเกม Defense Derby นะครับก็สามารถดาวน์โหลดเกมมาเล่นกันได้แล้วนะผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับตรง description สามารถเล่นได้ทั้ง iOS Android แล้วก็ พี ซี นะครับผ่านระบบ Emulator ต่างๆนะครับไปดาวน์โหลดมาลองเล่นกันเลยนะครับแล้วก็จะติดกันอย่างงอมแงมแน่นอนถ้าใครอยากเล่นกับผมก็แอดมาเลยนะครับชื่อตามนี้เลยโหลดแล้วมาจอยกันนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างบ๊ายบาย